Yeah.
มาดูขั้นตอนของการคัดเลือกดาวเด่นนะครับ อันนี้ก็ จะเป็น หัวข้อสำคัญอย่างหนึ่งของการบริหารคนที่เป็นดาวรุ่งหรือดาวเด่นนะครับ การคัดเลือกเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราดูคุณลักษณะเขาเรียกว่าความสามารถเชิงกลยุทธ์ที่องค์กรต้องการในอนาคตแล้วว่าใครเหมาะสมใครมีคุณสมบัติก็ต้องดูเพิ่มเติมว่า ใครมีความสามารถหรือศักยภาพที่จะพัฒนาด้วย เพราะบางทีเนี่ยเขามีคุณสมบัติตรงนะ แต่พัฒนาต่อยอดไปไม่ได้อาจจะเป็นเพราะวุฒิการศึกษา อาจจะเป็นเพราะอายุอาจจะเป็นเพราะข้อจำกัดบางอย่างที่เป็นส่วนบุคคลอันนี้ก็ควรจะพิจารณาดูด้วยนะครับเพราะมิฉะนั้นเราจะได้ดาวรุ่งดาวเด่นที่ขึ้นไป ไม่เขาเรียกไม่ค้างฟ้าขึ้นไปแค่นิดเดียวแล้วก็ความสามารถหมดนะ ข้อต่อมาในการที่จะต้องดูเรื่องของการพิจารณาคัดเลือกก็คือ ถ้าคัดเลือกมาจำนวนหนึ่งต้องถามต่อว่า เราจะพัฒนาไหวไหมเยอะเกินไปไหม ถ้าเลือกมาน้อยเกินไปต้องถามว่าจะเพียงพอรองรับการเติบโตของธุรกิจเชิงกลยุทธ์ได้หรือไม่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะดูก็คือว่า ระยะเวลา ในการพัฒนา เพราะบางทีเนี่ยเป้าหมายธุรกิจ3ปี5ปีข้างหน้าเนี่ยเราต้องการคนมาทดแทนภายใน2ปีภายใน3ปี บางเรื่องอาจจะต้องใช้เวลาพัฒนา4ปี5ปีจะทันกินไหมนะครับ ก็อาจจะต้องดูเพราะบางครั้งการซื้อตัวจากข้างนอกมาเนี่ยอาจจะ ดีกว่า ต้องดูหลายๆเรื่องในการที่จะคัดเลือกคนที่เข้ามา อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนที่เราคัดเลือกมาเป็นดาวรุ่งดาวเด่นเนี่ยต้องถามว่าเราไปแย่งซีนหรือไปแย่งตัวเขาจาก successor หรือไม่ เพราะคนบางคนเนี่ยเขาน่าจะเหมาะจะเป็น successor มากกว่าที่จะดึงเขาออกมาทำในตำแหน่งใหม่ที่เป็นเชิงกลยุทธ์นะครับ อันนี้ก็ดูข้อดีข้อเสียหลายๆเรื่อง แล้วหลังจากนั้นในการคัดเลือกดาวรุ่งดาวเด่นผมคิดว่ามันจะไม่เหมือนกับ successor 100% เนื่องจากว่าเรามีเวลามากพอ ขั้นตอนในการดูอาจจะต้องดูหลายๆมุมหลายๆด้านนะครับ อันนี้ก็คือลองกลับไปพิจารณาดูนะครับว่าการคัดเลือกดาวเด่นเนี่ยควรจะ คัดเลือกสักกี่คนดีนะควรจะคัดเลือกคนแบบไหน ระยะเวลาพอไหมที่จะพัฒนาเขา แล้วถ้าเกิดเราดึงเข้ามาอยู่ในโครงการดาวเด่นเนี่ยเขาสามารถกลับไปเป็น successor ได้ไหมนะครับ ถ้าประเมินได้ตั้งแต่ตอนแรกก็ตัดสินเลยถ้าประเมินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเผื่อเลือกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการคัดเลือกดาวเด่นครับ